สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เอฟ ซี ของยายบนที่ อ่าคอยติดตามคอยดูเนาะว่าแต่ละเมื่อเฮาสิมาใส่นะคะ ตอนนี้ยายบนมาหอดตลาดประท้ายแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ มาถึงตลาดประท้ายเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นตลาด ตลาดสดตลาดขายส่งสินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือว่าเป็นของใช้เนาะ อ่าแต่ว่าตลาดเป็นเนื้อเป็นเนื้อหมูเนื้องัว ก็จะอีกอยู่อีกโซนหนึ่งนะคะ จะอยู่อีกโซนหนึ่งอันนี้เป็นเป็นร้านประจำนะคะ ร้านเจ๊ทองใบปลาร้าหอมนะคะ ที่อำเภอปราทายตลาดปราทายนะคะ อ่า อันนี้เป็นเป็นร้านประจำของยายบนเองนะคะ ขายมาเป็นปีแล้วนะคะ อ่า เพิ่งจะได้เปิดเปิดตัวเปิดร้านนะคะ นี่เป็นเจ๊ทองใบคนสวยนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกค้าหลายหลายเด้อลูกค้าเล่านะคะ บริการดีนะคะ อ่า บริการเป็นกันเองมากนะคะ ของแบบ ปลาร้าก็โอเคนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ของหลายนะคะ ของหลายอยากได้อย่างมีนะคะ มีตั้งสากกระเบือยันเรือรบ <laughs> มีตั้งสากกระเบือยันเรือรบนะคะ อ่ายุติทางออกนะคะ ทางออกไปตลาดย่างเมื่อแรงย่างเมื่อเช้าจะอยู่ด้านนู้นนะคะ จะอยู่ด้านนู้นเนาะ อันนี้ข้างๆกันเป็นร้านขายผักด้วยแล้วก็ขายปลานะคะ ปลาสดค่ะอยากได้แบบสดหรือว่าอาจสั่งให้แม่ค้าเฮ็ดให้ก็ได้นะคะ อันนี้เนาะร้านขายปลาที่อำเภอปราทายพี่น้อง เออ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นถนนถนนอ่าซอยหน่อยๆนะคะ ให้รถแล่นออกไปเนาะ ไม่บนมากนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้มีเวลาได้ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ถ่ายคลิปให้ดู อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งหรือว่ามุมหนึ่งของตลาดเท่านั้นเองเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นอ่าร้าน อ่าลูกชิ้นเจริญรัตน์นะคะ ตลาดประทายเดี๋ยวยี่บนจะยางไปเบิงไปเบิงอ่าผลไม้ไปฝากหลานฝากพออยู่ โน่นร้านขายไข่เนาะ ร้านขายไข่อันนี้เป็นร้านประจำเลยนะคะ ร้านประจำพ่อใหญ่สยามนะคะโอ้ยคนเบิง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 
มีปลาร้าปลากระดี พ่อยังสยาม อันนี้คือ อันนี้คือปลาร้าปลากระดีค่ะเนี่ยปลากระดี
อันนี้มัน ปลาปลากระปลาปลากระด
ตัดหัวแล้วค่ะ
ีปลาขาว
อันนี้ปลาขาวตัดหัวเหมือนกันค่ะ
อืม น่ะเป็นตาแสบว่าพี่น้องว่าเป็นไส้ตำมะฮุงฉีกบืด
เนี่ยสวยๆอันนี้ อันนี้ปลาแกงค่ะปลาแกง
โลเท่าไหร่จะไหนโลเท่าไหร่
อันนี้สามสิบบาทค่ะปลาแกง
โอ้สามสิบบาท
ส้มตำยี่สิบห้าค่ะเอาเยอะๆยี่สิบห้าอันนี้น้ำน้ำต้มค่ะ
อื ม อันนี้น้ำต้มน่าเห็นบ่พี่น้อง
ต้ม ค่ะแล้วก็มีหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองก็มีใครอยากไปแกงคั่วใส่ไก่ก็สุดยอด โอ้ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เจ้าของร้านเจ๊ทองใบคนสวยบริการดีดีๆเด้อพี่น้องเด้อเอา เอฟ ซี ของเยบนอยู่แถวนี้คันผู้ใด ผู้ใดอยู่ใกล้ๆประเทศเขามาหาปลาไปตามสมตำปลาไปใส่แกงใส่หยังมุ่งมาตรงนี้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังมีบริการตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ
หอม
หอมก็มีพริกก็มีเจ้าอยากได้หยังมีเบิดนะคะ เพิ่นขายให้ทุกอย่างขายบ่ได้แต่แม่ค้าล่ะคิดว่า อ่าแม่ค้าโสดอยู่แต่ว่าโสดโสดว่าได้คันโพดว่าโสดนี่พ่อใหญ่พ่อใหญ่สยามน้ำขาแท้ๆเอ้ยค่ะ บักพริกแม่คืองามแต่โลเท่าไหร่ละบักพริก
อันนี้ขายอยู่ร้อยหกสิบค่ะ แต่ว่าลดสองโลค่ะลดให้น้องเขาค่ะร้อยห้าสิบ
อื ม โลละร้อยหกสิบ
นี่ค่ะ
ก็หลายครับแต่ยกถุงไปโลดเปียงน่ะนะปื๊ดบักพริกแดงพี่น้องจ๋า อันนี้เสียวไปหยังนี่เสียวไปงานบ่ งานศพบ้านลินฟ้าน่ะตี บ้านใด เอาตีผ่านมาเห็นบ้านลินฟ้าซะเนี่ย
เอาน้ำกระเป๋าเรา
โอ้จะมาหลายแถแต่มันญาติกันตายนะคนนี้ก็ได้ เออเพิ่นมาซื้อของไปงานศพพะนะพี่น้อง เพิ่นมาซื้อพริกซื้อหอมซื้อปลาแดกปลาร้าไปงานศพพะนะ พอดีก็มาร้านเจท้องใบคนสวยนี่ล่ะ เดี๋ยวยายบนสิย่างไปอั่นย่างไปซื้ออั่นผลไม้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปซื้อผลไม้จากค้าก่อนเด้อ ที่ขายเสือขายผ้าขายของพร้อมพี่น้อง นี่เป็นตลาด ตลาดในประทายโอ้กะสิยางเร็วนิดนึงเนาะ เดี๋ยวไปหาพี่หักก่อน พี่เหีย นี่คนก็มีขายสียางกับพี่น้อง อยากกินหยังก็ได้กินเบิดเด้อพี่น้องคันมีเงินมะขามหวาน สวัสดีจ้าพี่เฮียน มาเอาปลา เอาปลาพอดีเจท้องใบเพิ่นอยู่เพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยให้คุยน้ำอยู่ก็เลยว่าในฮอดบ้านอยู่ หาซื้อผลไม้ไปฝากพ่อใหญ่ ไปเขาไปเล่นในบ้านเฮาอยู่บ่ ไปเขาไปเล่นบ่โอ้สำบายดีพี่มาซื้อของ จ้าแข็งแรงดีอยู่ เจซื้อผลไม้ไปฝากพ่อใหญ่ก่อน อันห้าลังเทือก็ได้โทรมาหาในตอมให้เขาเขาไปส่งปะทู <laughs> เนี่ยเนี่ยมาเลี้ยงเขาไปเขาเก่าไปส่ง
ผลไม้สวยๆค่ะ
เอาลูกครับ ถุงเท่าไหร่จ้ะเนี่ยแบบนี้
ถุงห้าสิบบาทจ้า
เอา
หวาน
ถุงหนึ่ง
ค่ะเอาอะไรอีกไหม
สมเดสมขายจังไหนจ้ะ
นี่ สามสี่ห้าสิบห้าสิบ
อันนี้
สามห้าสามห้า สามร้อย
อืม เอาอันนี้เอาอันนี้ก็ได้
เอาเท่าไหร่คะ
เอาโลหนึ่งจ้ะ ว่าบักขามหวานแม่อันพี่บักขามหวานนั่นหมู่บ้านนี่สั่งน้ำพี่ตุ๋ยร้อยหนึ่ง เขาเอาไปส่ง
เอาเอาเอาผสมนะคะเนาะ
ได้จ้ะได้ หมู่บ้านนี่เขาเอาไปส่งแล้วบักขามหวานน่ะ
หวานบ่
หวานเป็นมะขามบ้านเฮาแต่ว่าหวานหวานแหม
จี้บ้านไหนเนาะนี่
อยู่บ้านเมืองจากกันล่ะ
อ๋อ
บักขามอยู่
ขายมะขามหวานใส่ ก็เอียนไปขายมะขามหวานหรือวะ
เพิ่นขายอันแนี้มันต้นของเพิ่นเองเพิ่นเลยขายถูกนะโลละห้าสิบบาทหนึ่งสั่งเพิ่นเทื่อละร้อย
เนี่ย อืม
เออก็เด็กน้อยมันก็กินดีเนาะ
ค่ะ แปดสิบห้าบาทค่ะ คือดีแท้ นี่มะขามหวานรอบบ้าน
<laughs> แม่นขามประขามบ้านๆกับอุดหนุนกันเองเพิ่นก็เลยขายถูก
บอกกับทำหวานหวานจะจะอุ่นหนุนอยู่
แม่นก็หวานดีอยู่
จ้าขอบคุณค่ะ
จ้ะ มาเอาปลาร้าก็เลยเอาย่างเลาะสักหน่อยจักหน่อย ย่างเลาะตลาดจักหน่อย <laughs> เอออยากได้องุ่น นี่โลละห้าสิบ โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวยบนซื้อของกันเด้อ ซื้อของแป๊บ พี่น้องบักขามเทศโลละเจ็ดสิบบาท แต่แซ่บบ่ ผลไม้ ที่ตลาดประทาย โอเค ร้อยสามสิบบาทพี่น้อง ได้องุ่นได้ ชมพู่นะคะได้ส้มได้ลูกพลับเอาละ ฝากลูกฝากหลาน ขอบคุณค่ะ ไปบาทนี่พี่น้อง เออเอาลูกชิ้นก่อน สี่ละขั้นมาเห็นบ่ขั้นมาก็มีแต่แนวจะเอา เอาลูกชิ้น ฮอทดอก โอ้ยพี่น้องอย่าอย่าฝ่าเวียนหัวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็น อันนี้หนังเหลืองชีสไก่บอก นี่ด้วยใช่ไหมค่ะ
ร้อยสิบห้าบาท
ร้อยสิบห้าบาท ไป ได้แล้วเพื่อนเอ๋ย เต็มเลยบาทนี่ จักเสียวเมื่อจังไหนเด้อบัดนี้เด้อ พูนน่ะ
เต็มรถแล้ว
<laughs> ก็เด็กก็เต็มรถเดียวพะนะ แต่พี่น้องได้คุณ อันนี้คือผลไม้อันนี้ลูกชิ้นซื้อลูกชิ้นไปฝากร้าน ลูกชิ้นกับฮอทดอกหนังไก่ เนาะ อ่ะละพี่น้องเอ้าจะได้กลับบ้านบ้านนี่ พามาเที่ยวตลาดประทายแล้ว
ของเต็มรถเลย